เอาละสวัสดีทุกๆคนนะครับแล้วก็ขอต้อนรับทุกๆคนเข้าสู่เกม BleachBraveSouls กันด้วยนะครับสำหรับในคลิปวิดีโอนี้เนี่ยจะเป็นคลิปวิดีโอในการรีวิวตัวละครนะครับนี่คือหนึ่งในตัวละครที่ผมตกค้างเอาไว้นะกับตัวละครซีรีส์สงครามเลือดพันปีนะครับหลังๆเนี่ยไอ้พวกตัวละครใหม่ซีรีส์สงครามเลือดพันปีเนี่ยผมจับมารีวิวทุกตัวเลยครับเหลือแค่เคนเซนี่แหละที่ผมตกค้างเอาไว้นะครับครั้งนี้เนื่องด้วยโอกาสที่ตู้ของเคนเซแล้วก็ฮิราโกะเนี่ยเขา rerun กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับผมก็เลยใช้โอกาสนี้มารีวิวเจ้าเคนเซแล้วกันนะครับก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณคุณพีทด้วยนะครับที่หยิบยื่น ID นี้มาให้ผมรีวิวเจ้าเคนเซในเวอร์ชันนี้นะครับเพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มในส่วนของข้อมูลตัวละครกันก่อนเลยนะครับในส่วนของข้อมูลตัวละครนะครับตัวของเคนเซเนี่ยจะเป็น 2 เผ่าด้วยกันนะก็คือเผ่าหัวหน้าหน่วยแล้วก็เผ่า Hollow นะครับแล้วก็เวอร์ชันนี้เนี่ยจะออกแบบเป็นตัวละครสีม่วงสายโจมตีปกตินะครับค่า ATK อยู่ที่ 819 หน่วยที่เลเวล 200 นะครับนอกจากนี้ตัวของเคนเซเนี่ยยังเป็นผู้สังหาร Hollow อีกด้วยนะสามารถตี Hollow ได้แรงขึ้นนั่นเองนะครับและในส่วนของลิงก์ที่เคนเซได้รับนะครับจะเป็นในเรื่องของลดความเสียหายที่ได้รับ 21% นะครับก็เวลาถูกศัตรูโจมตีเนี่ยมันจะ damage เบาลง 21% นะครับลิงก์นี้ถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีเลยสามารถเอาไปใช้งานกับตัวละครจำพวก PVP ได้นะไอ้พวกตัวละคร PVP เนี่ยชอบลิงก์แบบนี้เลยนะสามารถเอาไปใส่ให้พวกตัวละคร PVP ณปัจจุบันได้เลยนะครับต่อมามาดูในส่วนของความสามารถต่างๆที่เคนเซได้รับกันบ้างนะครับเราจะมาเริ่มกันที่ skill passive ก่อนเลยนะครับในส่วนของ skill passive ที่เคนเซได้รับเนี่ยเจ้าตัวจะได้ในเรื่องของโลกเชิญบวก 1 ครั้งนะครับยกเลิกการ์ดศัตรูด้วยศัตรูไม่สามารถการ์ดการโจมตีของเคนเซได้นั่นเองแล้วก็เคนเซจะมีในเรื่องของลดความเสียหายจากเผ่า Hollow 20% นะครับศัตรูที่เป็นเผ่า Hollow เนี่ยเมื่อโจมตีใส่เคนเซ damage จะเบาลง 20% นั่นเองเนาะและในส่วนของ ability ที่เคนเซได้รับนะครับอย่างแรกเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติสูงถึง 70% เลยอันนี้ถือว่าให้มาเยอะเลยนะครับไม่ติดพิษแบบ 100% สามารถไปยืนแช่บ่อพิษได้เลยพวกตีกงตีกิว Hollow ระยะประชิดเนี่ยเคนเซสามารถยืนอยู่ได้ไม่ต้องกลัวในเรื่องของการติดพิษเลยนะครับและต่อมานะครับยังมีในเรื่องของเพิ่มความเสียหายการโจมตีปกติให้ฮีโร่ที่เป็นเผ่ากัปตันนะเผ่าหัวหน้าหน่วยเนี่ยได้ไปเลย damage โจมตีปกติแรงขึ้น 20% ส่งผลทั้งทีมและปาร์ตี้นะครับขอแค่ฮีโร่ในตี้ของคุณเนี่ยเป็นเผ่าหัวหน้าหน่วยเท่านั้นเพียงพอรับไปเลยโจมตีปกติแรงขึ้น 20% เบิ้ลฮิตโจมตีปกติบวก 1 แต่ถ้าเกิดไปตีกิวจะเป็นบวก 2 นะครับก็เป็น ability ของตัวละครตีกิวยุคใหม่นั่นแหละเพิ่มความกว้างของการโจมตีปกติ 20% นะครับตัวละครสายโจมตีทุกสายนะครับเดี๋ยวนี้ต้องมี ability ติดเพิ่มความกว้างมาให้หมดถ้าเกิดไม่มีเท่ากับแย่นะอันนี้คือติดมาไว้ดีมากๆเพราะว่าสายโจมตีปกติระยะประชิดเนี่ยถ้าไม่มีเพิ่มความกว้างนะผมบอกเลยว่าเล่นโคตรยากนะครับ การโจมตีระยะประชิดแรงขึ้น 10% แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปตีกิวจะเปลี่ยนเป็น 30% ทันทีนะครับยืดเวลาท่าเสริมพลังแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพท่าเสริมพลังไปในตัวด้วยนะครับตัวของเคนเซเนี่ย skill 2จะเป็น skill buff นะครับการที่มียืดท่าเสริมพลังแล้วก็เพิ่มประสิทธิภาพเนี่ยมันทำให้การ buff อยู่นานขึ้นแล้วการ buff เนี่ยมันจะ buff จาก buff ธรรมดาเป็น super buff นั่นเองนะได้ค่าพลังมากขึ้นนั่นเองนะครับแล้วต่อมาตัวของเคนเซยังมีในเรื่องของ super armor อีกด้วยนะทำให้เจ้าตัวเนี่ยเวลาโดนโจมตีจะไม่ล้มไม่ชะงักนะครับสามารถออก action สวนไปได้เลยนะจะหลบหรือจะต่อยสวนไปได้หมดเลยนะครับ เพิ่มคุณสมบัติผู้สังหาร 30% แต่ถ้าเกิดไปตีกิวจะเปลี่ยนเป็น 50% แน่นอนตัวนี้มี ability ตีกิวครบเซตเลยนะสำหรับตัวละครตีกิวยุคใหม่มาพร้อมกับ super boost ด้วยนะครับเท่ากับปั้นเองกินเองได้เลยไม่ต้องไปง้อตัว boost ตัวอื่นนะครับตัวนี้ตอบโจทย์ในทีเดียวเลยนะครับเพราะปกติสายโจมตีปกตินะเอาไปเล่นตีกิวเนี่ยต้องมีตัวช่วย buff นะครับอย่างน้อยเป็น buff ปกติก็ได้ต้องมีช่วย buff นะครับแต่ว่าตัวละครยุคหลังๆเนี่ยเขามี buff มาในตัวถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆสำหรับเจ้าเคนเซนะก็เป็นหนึ่งในตัวละครที่ตีกิว Hollow ระยะประชิดได้ดีมากๆนะครับและต่อมาเรามาดูในส่วนของการแนะนำต่างๆกันบ้างนะครับก่อนอื่นเรามาดูในเรื่องของการแนะนำคัมภีร์ก่อนเนาะแน่นอนสายโจมตีปกตินะครับค่า ATK FCS สำคัญนะครับขึ้นต้นด้วย ATK ก่อนเลยนะตามที่ FCS นะอันนี้ก็สำคัญไม่แพ้กันนะครับแล้วก็ค่า SP เนี่ยคุณตัดทิ้งไปได้เลยนะสายโจมตีปกติเนี่ยไม่ได้สนใจค่านี้อยู่แล้วเพราะว่าถ้าคุณใส่กระต่ายไปเนี่ยมันจะติดลบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเอา SP ไปใส่ไว้ในช่องที่ 5 ได้เลยนะแล้วก็ช่องสุดท้ายเอาเป็น ATK 3 ดาวคุณจะได้ความแรงที่แรงที่สุดสำหรับสายโจมตีปกตินะครับต่อมามาดูในส่วนของเครื่องประดับแล้วก็ลิงก์ตัวละครที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับแน่นอนตามที่บอกไปนะสายโจมตีปกติเนี่ยเน้นในค่าของความแรง2ค่านี้เป็นหลักก็คือ ATK แล้วก็ FCS นะครับเซตอุปกรณ์ก็จะประมาณนี้เลยนะเพราะว่าของ3อย่างนี้เนี่ยเขาจะไปในช่วยในเรื่องของ ATK แล้วก็ FCS เป็นหลักเลยนะครับไอ้พวกกระต่ายเนี่ยเขาบวกทุกค่าอยู่แล้วยกเว้น SP นะก็แน่นอนว่าสายโจมตีปกติไม่ได้สนใจเรื่องค่า SP อยู่แล้วนะครับและณปัจจุบันตอนนี้เหยื่อล่อ Hollow นะครับสำหรับใครที่มีค้อนทองนะสามารถเอาเวกไปเป็นเหยื่อล่อ Hollow เกิดใหม่ได้นะครับมันจะเป็นดาวแดงดาวชมพูนะครับซึ่งไอ้ตรงจุดๆนั้นเนี่ยมันจะบวกค่าเปอร์เซ็นต์เพิ่มเข้าไปอีก 3% นะใครที่มีของก็สามารถไปทำกันได้นะครับอันนี้คืออุปกรณ์ที่ผมแนะนำถ้าเกิดไม่มีปรับเปลี่ยนได้ครับเน้นในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติไปหรือจะเป็นในเรื่องของบวก ATK เข้าไปก็ได้นะครับใส่ของเหล่านั้นไปได้เลยนะ และในส่วนของลิงก์ตัวละครนะครับลิงก์ตัวละครเนี่ยจัดในเรื่องของความแรงเข้าไปได้เลยเพื่อจะใส่ในเรื่องของเพิ่มความเสียหายโจมตีปกติแบบนี้จะใส่ในเรื่องของเลือดเต็มบวกค่าโจมตีทั้งหมดแบบนี้หรือว่าจะใส่ไปในเรื่องของเลือดเต็มบวกความเสียหายโจมตีปกติแบบนี้ไปก็ได้นะครับเน้นในเรื่องของความแรงเป็นหลักสำหรับสายโจมตีปกติไม่เอา skill แรงนะเพราะว่าสายโจมตีปกติไม่ได้เน้น skill แรงอยู่แล้วเน้นโจมตีปกติตามชื่อสายเลยนะครับ และต่อมามาในส่วนของ ability โบนัสน้ำหอมที่ผมแนะนำกันบ้างนะครับก็สำหรับเคนเซนะครับผมใช้งาน 2 อย่างนี้เลยก็คือเลือดเต็มบวกค่าพลังทั้งหมด 25% กับบวก ATK เพียวๆ 200 หน่วยนะสองอันนี้ใช้งานค่อนข้างง่ายครับเคนเซสามารถเอาไปใช้งานได้จริงนะแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนที่ เลือดไม่สามารถทำเต็มหลอดได้อาจจะเปลี่ยนตรงนี้ออกนะครับไปใส่เป็นอย่างอื่นก็ได้เพื่อนๆจะใส่เป็นบวก FCS หรือจะใส่เป็นในเรื่องของตีติดสถานะผิดปกติแรงขึ้นก็ได้เอาให้มันขึ้นกับ combo ที่เพื่อนๆใช้นะเพื่อนเพื่อนๆเอาไปตีกิวอะไรประมาณนี้ถ้าเกิดเพื่อนๆเอาไปตีกิวเพื่อนๆใช้ตัวหลักที่มันมีสามารถทำอีฝ่ายติดช็อตได้อะไรประมาณนี้เพื่อนๆก็เปลี่ยนเป็นแบบตีติดช็อตแรงขึ้นอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับเอาให้มันสอดคล้องกับการเล่นของเพื่อนๆเลยนะในส่วนของ ability โบนัสน้ำหอมเนี่ยมันสามารถปรับเปลี่ยนได้ตลอดนะครับถ้าเกิดใช้แล้วไม่ถูกใจแต่อย่างใดก็มาเปลี่ยนใช้ของแค่นี้นี่เองนะครับมาดูในส่วนของ gameplay กันนะครับผมจะเริ่มจากการโจมตีปกติก่อนนะการโจมตีปกติของเคนเซเนี่ยจะเป็นรูปแบบการโจมตีระยะประชิดนะครับเป็นการโจมตีระยะประชิด4ครั้งด้วยกันแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของ skill ที่ 1 จะเป็นการพุ่งไปโจมตีข้างหน้าแบบนี้นะครับ ในส่วนของ skill ที่ 2 จะเป็นการโจมตีไปข้างหน้าพร้อมกับทำการ super buff ให้ทั้งทีมเลยนะครับ skill ที่ 3 จะเป็นการโจมตีกว้างๆแบบนี้นะครับ มาดูในส่วนของแอนิเมชันทำไมตายกันนะครับ เอาละเราลองมาเล่นจริงกันบ้างนะครับสำหรับเจ้าเคนเซนะตัวนี้ตามที่บอกเป็นสายโจมตีปกติที่ค่อนข้างจะครบเครื่องนะครับเพราะว่ามี buff ในตัวนะสำหรับ super buff เนาะดันที่ผมลงเนี่ยเป็นดันน้ำหอมใหญ่นะครับ monster มีเกราะแข็งก็จริงแต่ว่าเราต่อยแรงจนแบบไม่สนเกราะแข็งอยู่แล้วอะเนี่ยหมัด2หมัดอีกฝ่ายก็หายไปละแต่ต้องระวังในเรื่องของเลือดลดด้วยนะครับเพราะว่าเราใส่ในเรื่องของเกี่ยวกับเลือดเต็มมาซะส่วนใหญ่เลยนะถ้าเกิดเลือดลด damage ตกแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นตามที่ผมบอกใครที่ใช้ไม่ถนัดนะไอ้พวกของที่เกี่ยวกับเลือดตรงเลือดเต็มเนี่ยก็ไม่ต้องไปฝืนใช้นะผมเห็นบางคนเนี่ยฝืนใช้พี่ผมทำไมไม่ผ่านดันนู้นดันนี้ผมเห็นเลือดคุณลดตลอดเลยอะแล้วคุณก็ใส่ของเลือดเต็มกันนะถ้าเกิดคุณเลือดลดเนี่ยไม่ต้องไปฝืนใช้ครับไปจัดตามที่ตัวเองถนัดเลยก็ได้นะไปเปลี่ยนไปใช้แบบพวก FCS ไปเปลี่ยนแบบติดสถานะแรงขึ้นอะไรพวกนี้ก็ได้ถ้าเกิดคุณเลือดลดกันบ่อยๆนะครับต้องระวังตรงจุดๆนี้ให้ดีนะครับรอ ช่ำก่อนนะครับแล้วค่อยไปใส่เลือดเต็มก็ได้แบบเราหลบผิวก่อนนะแล้วค่อยไปใส่เลือดเต็มทีหลังก็ได้นะครับนี่เห็นปะเพราะถ้าเกิดเราใส่พวกเลือดเต็มเนี่ยมันแรงจริงครับมันแรงจริงแต่กลับกันถ้าเกิดคุณเลือดลดเนี่ย damage ตกฮวบเลยนะครับคุณต้องดูดีๆว่าคุณใช้งานแบบนี้ถนัดหรือเปล่าถ้าไม่ถนัดก็ไม่ต้องฝืนใช้นะครับ เอาจริงๆเคนเซเป็นสายโจมตีปกติที่แอนิเมชันการออก skill ดูดีนะสำหรับผมบอกว่าพวก skill เนี่ยใช้ได้เลยนะครับแต่คุณไม่ต้องใส่ใจ skill มากเพราะตามที่บอกสายโจมตีปกติไม่ได้เน้น damage ในเรื่องของ skill อยู่แล้วนะเพราะว่า damage จาก skill เนี่ยมันไม่แรงนะครับค่า SP เราติดลบนี่อ่ะ เจอบอส เคนเซก็เล่นง่ายๆนะสายโจมตีปกติเดินไปหวดเดินไปหวดนะครับแล้วก็ ในเรื่องของความกว้างการโจมตีดูดีด้วยนะครับนี่ถ้าไม่ตาย ครั้งแรกผมนึกว่าจะมาคู่กับโรสดันมากับชินจินะแล้วโรสนี่ก็หายไปเลย <laughs> เรียบร้อย คนที่งงว่าเฮ้ยทำไมตายมันแรงจังนะบอสเวลามันมีเกาะแข็งเนี่ยมันบางนะครับมันบางแล้วก็ตัวมันบางอยู่แล้วด้วยบอสนะครับมันก็เลยมีความแรงให้เห็น
こんなもんにやられやがったのか、あのバカ！
ก่อนอื่นต้องบอกเพื่อนๆก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอนี้เนี่ยผมไม่ได้แสดงประสิทธิภาพเคนเซออกมาแบบ 100% นะเพราะตามที่บอกว่าตัวของเคนเซเนี่ยจะเป็นตัวละครที่เก่งในการตีกิล Hollow ระยะประชิดนะครับเนื่องจากณตอนนี้เนี่ยการตีกิล Hollow ระยะประชิดยังไม่มีให้เล่นนะครับแล้วก็ที่ผมมารีวิวช่วงนี้เพราะว่าตู้มันมาพอดีก็เลยหยิบมารีวิวนะครับอาจจะไม่ตรงจังหวะในเรื่องของการตีกิลนะแต่ผมบอกได้เลยว่าเคนเซเนี่ยช่วยในการตีกิลได้จริงๆนะครับเพราะว่าตัวละครที่มันออกแบบเคนเซเนี่ยมันมีหลากหลายตัวมากๆนะที่เป็นเผ่าอื่นๆนะไม่ใช่เผ่าเดียวกันนะครับแค่ ability มีเบิ้ลฮิตมีบวกการตีกงตีกิวอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ยมันก็ช่วยได้เยอะระดับหนึ่งแล้วครับแล้วเคนเซเนี่ยมันมีในเรื่องของภาพรวมอื่นๆที่ดีเข้ามาด้วยไม่ว่าจะเป็น super buff ability บวกความแรงต่างๆแล้วก็รวมถึง gameplay ที่เคนเซเขาได้รับมาที่มันดูดีระดับหนึ่งเลยนะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าช่วยในการตีกิล Hollow คุณได้แน่นอนนะครับใครที่สนใจในเรื่องของการตีกิล Hollow นะรู้สึกว่าตัวเองยังไม่ผ่านนะครับ damage อาจจะขาดไประดับหนึ่งนะมีเคนเซอาจจะช่วยคุณผ่านได้นะครับอันนี้ตามที่บอกนะว่าอาจจะช่วยผมไม่ได้บอกการันตีว่าผ่านแน่นอนนะเผื่อผู้เล่นใหม่เข้ามาดูแล้วเข้าใจผิดว่าแบบเฮ้ยมีเคนเซเท่ากับผ่านถ้าเกิดคุณมีเคนเซเนี่ยอุปกรณ์คุณไม่พร้อมทีมคุณไม่ค่อยพร้อมมันก็ไม่ผ่านให้คุณหรอกครับคุณต้องดูในเรื่องของอุปกรณ์แล้วก็ลิงก์ด้วยนะเพราะว่าตีกิวเนี่ยตัวสำคัญอุปกรณ์ก็สัมพันธ์ไม่แพ้กันนะแล้วก็ลิงก์เนี่ยคือรองลงมาเลยลิงก์ก็ค่อนข้างสำคัญเหมือนกันถ้าเกิดคุณมี3อย่างนี้ที่ดีแล้วรูปแบบการเล่นของคุณเนี่ยมันใช้ได้ระดับหนึ่งไม่ต้องเก่งอะไรมากก็พาผ่านได้นะครับก็ประมาณนี้เลยแล้วกันนะครับสำหรับการรีวิวเจ้าเคนเซนะตามที่บอกตัวนี้จะโดดเด่นมากๆในการตีกิวถ้าไปเล่นคอนเทนต์อื่นเล่นได้ไหม เล่นได้ครับ แต่จะไม่ตอบโจทย์ในดัน Limit Breaker Quest นะ แค่ตัวละครตัวนี้มันจะเฉิดฉายสุดๆ ในการตีกิวจะดึงประสิทธิภาพมาได้เยอะที่สุดในการตีกิวนั่นเองเนาะก่อนจากกันก็ฝากกันไปด้วยกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปวิดีโอต่อๆไปให้ช่องผมด้วยนะครับ และที่สำคัญเลยตอนนี้ทางช่องของผมมีการเปิดระบบสมาชิกนะ เพื่อนๆคนไหนที่ต้องการจะ support ช่องของผมแบบมีค่าใช้จ่ายนะครับรายเดือนเริ่มต้นเพียงแค่เดือนละ 35 บาท เท่านั้นก็สามารถมาเป็นสมาชิก สามารถมาเป็นส่วนหนึ่งของช่องผมได้นะครับ ถ้าเกิดคลิปวิดีโอนี้ผมพูดจาผิดพลาดประการใดไปก็ต้องกราบขออภัยเพื่อนๆด้วยนะ ไว้เจอกันใหม่ครั้งหน้า วันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ